สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มาลีผ้าไทยทุกท่านนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษจากร้านแม่มาลีผ้าไทยนะคะ วันนี้นะคะนุ่นมีเสื้อแบบใหม่มานำเสนอนะคะ สวยมากๆเลย มันเป็นเสื้อคอบัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ตัดเย็บอย่างดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแต่งคอบัวแบบนี้เลยนะเนี่ยค่ะ แต่งคอบัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นงานอัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาวเต็มตัวนะคะ อัดผ้ากาวเต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราแต่งกระดุมนะ แต่งกระดุมเพิ่มนะคะ แต่งกระดุมนี่ค่ะ เป็นกระดุมเนี่ยค่ะ เป็นกระดุมห่วงนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หกเม็ดนะคะ แล้วก็มีกระเป๋านะ กระเป๋าถึงสองข้างเลยนะคะนี่ค่ะ ไว้ใส่โทรศัพท์ใส่ของได้สบายเลยนะเนี่ยค่ะ ใส่ใส่ของได้เลยนะ ใส่ปากกาได้เลยนะคะ เวลาเราไปทำงานเนาะเนี่ยค่ะ ใส่ปากกาใส่ดินสอได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ ใส่สบายเลยนะนี่ค่ะ ลึกด้วยนะนี่ค่ะ ทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ อกสามสิบหกนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจตัวนี้นะคะ ราคานะคะ ปกตินะคะ ราคาน่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เป็นงานอัดผ้ากาว แต่งกระเป๋าเพิ่ม แต่งคอเพิ่มเนาะ พันสองร้อยเก้าสิบ ไม่ขาย ขาย เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วกันจ้ะ อ่ะ โอเคค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะ capture จ้ะ อันนี้อกสามสิบหกนะคะ อกสามสิบหกนะคะ เราจะมีสีละหนึ่งตัวนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ สีละหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ capture จ้ะ หนึ่ง สอง สาม capture จ้ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้อกสามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นอกสามสิบแปดนะคะ นี่ค่ะ อกสามสิบแปด สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงเนี่ยมันจะมีแบบว่าอมชมพูตรงนี้นิดนึงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ โอ้สวยเห็นไหม สดใสมากๆเลยค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปดนะคะ อ่า capture หน้าจอนะคะ อันนี้อกสามสิบแปดนะคะ พี่ๆที่อกสามสี่ สามหกนะคะ สามหก สามแปด ใส่ได้เลยนะจ๊ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นอกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นคอบัวสวยๆเลยนะคะ แต่งแถบสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบ สีน้ำตาลขาวนะคะ อกสี่สิบ สีน้ำตาลขาวนะคะ capture หน้าจอนะจ๊ะ capture นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม capture ค่ะ จะมีสีละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋าเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ add ไลน์มานะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ หรือว่าโทรมาได้นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด นะคะ อ่า ตัวต่อไปจ้ะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ พี่ๆที่อกสี่สิบสองนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ นี่ค่ะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด นะจ๊ะ อันนี้อกสิบสี่ สี่สิบสองจ้ะ อ่า capture จ้า หนึ่ง สอง สาม capture จ้ะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าประจำนะคะ มีส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็อย่าลืม บอกด้วยนะว่าเคยซื้อเสื้อตัวไหนไปอะไรยังไงหรือว่าส่งรูปนะคะ ส่งรูปมารีวิวนะคะ ส่งรูปมารีวิวสินค้านะคะ ซื้อใช้เป็นส่วนลดใช้เป็นส่วนลดนะคะ ซื้อเสื้อตัวต่อไปนะคะ ลด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ รีวิวหนึ่งเสื้อรีวิวเสื้อหนึ่งตัวลด สามเปอร์เซ็นต์ รีวิวเสื้อสองตัวลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะจ๊ะ ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้อกเท่าไหร่ อันนี้อก สี่สิบสี่ ค่ะ มีถึงอก สี่สิบสี่ เลยนะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆอกเล็กอกใหญ่อะไรก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะจะมีตามที่นุ่มให้ capture หน้าจอตอนนี้นะ ที่เป็นพร้อมส่งนะคะ หรือว่าพี่ๆจะสั่งตัดได้นะคะ สั่งตัดก็ add ไลน์มานะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ หรือว่าโทรมาได้นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ add ไลน์มาหานุ่มได้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พวกนี้มันเป็นแต่งคอบัวสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดีนะน้องหวานค่ะ สวยดีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืม add ไลน์มานะคะ หรือว่าโทรมาได้นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด นะจ๊ะ โอเค เสื้อทรงนี้นะ เขาเรียกว่าทรงคอบัว คอบัวแขนสามส่วนวางผ้าเฉลียง แล้วก็แต่งกระเป๋าเพิ่มให้อีกสองใบไปเลยจ้า โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในทรงเสื้อทรงต่อไปของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ อย่าลืม add ไลน์แล้วก็ส่งรีวิวเสื้อมานะ เนี่ยถ้าอย่างเราอยากได้เสื้อเสื้อเอาไว้ใส่อีกใช่ไหมคะ ใส่ไปทำงานได้นะคะ ใส่ไปทำงานใส่ออกงานใส่วันผ้าไทยวันผ้าพื้นเมืองเนี่ยใส่ได้เลยนะคะ ก็ส่งนะ ส่งรูปรีวิวนะคะ เสื้อที่เราที่ซื้อจากร้านเราไปนะคะ หนึ่งรูปนะคะ รับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ รูปที่สองรับรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ